แอมพีรวัศแจ้งความหลังเจอเจ้าของเต็นท์รถเชิดเงิน ตอนนี้ได้รถคืนแล้ว ออกมาประกาศพร้อมแนบรูปของหนุ่มเจ้าของเต็นท์รถดังที่ตนเองรถ2คันไปฝากขายในอินสตาแกรมส่วนตัว เพราะขายแล้วแต่ไม่ได้เงินคืนสำหรับดาราดังแอมพีรวัศงานนี้ทำเอาหลายคนอยากรู้เรื่องนี้หนักมาก พร้อมแนะหนุ่มแอมให้ไปแจ้งความโดยเร็ว ซึ่งล่าสุดหนุ่มแอมออกมาอัปเดตรูปหน้าโรงพัก พร้อมข้อความเล่าว่า สวัสดีครับ ผมแอมพีรวัศขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้กล่าวขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย บุคคลที่3ที่มีเจตนาดีนำรถมาคืน ร้อยตำรวจเอกกอบโชคพันแก้วและท่านรองสารวัตรสืบสวนสน.โชคชัย 4 พี่ๆสื่อมวลชนทีมข่าวช่อง 7 ทุกๆท่านและสื่ออื่นๆทุกช่องทางที่ช่วยนำเสนอข่าว รวมถึงพี่ๆน้องๆทุกท่านที่ช่วยแชร์ข่าวในโซเชียลทุกช่องทางด้วยนะครับ ผมได้รับรถคืนเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนเงินที่ถูกยืมไปจะไปรวบรวมพร้อมกับผู้เสียหายอีกเป็นจำนวนมาก เพื่อดำเนินคดีต่อไปเพราะหลังจากเสนอข่าวไปพบว่ามีผู้เสียหายที่เดือดร้อนอีกเป็นจำนวนมาก ที่ได้แจ้งความไปแล้วและกำลังไปแจ้งความ ผมรบกวนขอฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกท่านในการติดตาม เพราะครอบครัวผู้เสียหายเดือดร้อนจริงๆและทุกคนควรได้รับความเป็นธรรม ขอเป็นกำลังใจให้ผู้เสียหายท่านอื่นๆด้วยนะครับ พอหนุ่มแอมเล่าจบแฟนๆก็มีมาไลค์และมอบกำลังใจให้เขา บ้างก็มาแชร์ประสบการณ์ว่าเคยเจอแบบนี้เช่นกัน รักแอมอย่าปล่อยไว้ต้องเอาผิดและสู้ๆนะ อย่าคิดมากเป็นต้น